ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา รีวิวเป็น เลโก้ CiTY นะครับผมที่ผมเพิ่งสั่งไปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับแต่ยังไม่รีวิวนะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม ก็กล่องละ700กว่าหรือ600ประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวกันเนาะ นะครับผมก็ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลย คือแบบว่าใหญ่มากอะ่ะ คือต้องเปลี่ยนฉากครับ ตรงนี้จะเขียนว่าเลโก้นะเห็นไหม
ยังไม่รีวิวเลย
นะครับ แล้วเขียนว่าเลโก้นะครับเลโก้ CiTY นะครับผม เลโก้เมืองนั่นเอง เลโก้เมืองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ปลานะครับเป็นฉากที่ตำรวจไล่ล่านะครับผม ตำรวจไล่ล่าโจรนะครับนี่จะมีเงินออกจากตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะเป็น ห้ามขี่เกิน50นะครับผม number ก็คือ60242นะครับ ก็มันจะเบลอๆนิดนึงนะครับผมเพิ่งตื่น <laughs> นะครับผมนี่ครับเป็นนี่ตำรวจ โจร นะครับ โจรจะเป็นคันสีแดงตำรวจจะเป็นคันสีน้ำเงิน นะครับหรือสีฟ้านั่นเอง นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ดูไม่ได้นะ นี่ให้ดูไม่ได้ นะครับ ให้สแกนเล่นได้นะครับ จะประมาณนี้เลย แต่ด้านบน ก็จะประมาณนี้ จะเป็นรูปตำรวจกำลังไล่ล่าโจรนะครับที่กำลังขโมยเงินแบงค์ร้อยหนีอยู่ถือปลาไล่ฟาดมั้งนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลย สเกล1:1ครับเป็นตำรวจ ด้านข้างก็จะด้านหลังนะครับด้านล่าง ไม่จะบอกกันเล่นนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่เหมือนเดิม นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ผมแกะไปแล้วนะต่อไปแล้วด้วย แบบนี้ดู เลโก้ CiTY นะคะ นี่ครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะได้เป็นแบบนี้ จะเป็นฉากที่โจรโดนจับแล้วนะครับนี่ โคตรเท่เลยยืนแอคท่ากับรถ <laughs> นะครับผม มีทองด้วยนะครับผม ให้ที่ปลามาด้วย ดูเหมือนว่าไฮไลท์สุดนั่นก็คือรถนะผมชอบรถมากๆเลย นะครับ นี่โคตรเท่อะบอกเลย แต่ละตัวนี่คือแบบ skill มาดีมากๆนะสเกล1:1ไง ตัวนี้เป็นรูปหมา นะ มันตำรวจกับโจรปิดทางครับปิดทางไม่ให้โจรออกไปไหน นี่ใส่แว่นโคตรเท่อะ ผมดูใน Google Search มาครับ ในกล่องเนี้ยหัวมันจะสามารถเปลี่ยนได้ทั้งสองตัวเลย นะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบเสร็จกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมาให้ดูสมุดก่อนนะสมุดวิธีต่อของเขา นะครับ ทุกคนเด็กๆที่เคยซื้อเลโก้ใหม่ๆอ่ะไม่ต้องสงสัยครับว่า อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ให้เราโหลดแอป นะครับโหลดแอปแล้วก็เอามาสแกนนะครับผมนะฮะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ เสียงอาจจะรบกวนนิดนึงนะครับผมนะสตูนะฮะ นี่ถ้าสแกนเราก็บอกไปแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของเล่มที่หนึ่งนะ เป็นวิธีต่อ มีถึงหน้าที่เท่าไหร่อ่ะ เพียงหน้าที่51เลยเหรอ นะครับ นี่สแกนก็จะประมาณนี้ อันนี้วิธีแกะซองฉีกนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ซองที่สองครับก็จะเป็นให้ต่อโจร นั่นแหละก็จะเป็นแบบนี้ ถึงหน้าที่โอ้โห คือเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ figure ให้สะสมโคตรเยอะบอกเลย มันจะให้เราบอกรหัสนะครับรหัส อะไรต่างๆนะครับ นี่เป็นเซตเลย ผมได้จัดมาเซตนี้เซตหนึ่งละ60242นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังครับ นี่นะเป็นเซตของรถดับเพลิงนะ เซตใหญ่มากเลยนะ ก็งบไม่พอหรอครับ เอาไว้ก่อนนะ อาจจะไม่ได้จัดเลยก็ว่าได้ นะครับ ด้านหลัง จะเป็นไดอารี่แบบนี้ ไดอารี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู รถกันเลยนะครับผม ไปดูฉากกันเลยนะ